ที่เรียนรู้ต้นเหตุ และก็วิธีกำจัดโรคภัยไข้เจ็บที่มีฤทธิ์ แรงที่สุดนะรักษาโรคได้เร็วแรงที่สุดในโลกนะ เดี๋ยวเราก็จะได้มา เรียนรู้กันต่อนะในภาค ค่ำนี้นะภาคเย็น เอาเริ่มต้นนะย้ำซ้ำทวนเนื้อหาสาระอีกทีนึง นะตั้งแต่ต้นและอาจารย์ก็จะอธิบายเจาะลึกรายละเอียด นะเข้าไปเป็นลำดับลำดับ <coughs> อาพาธสูตรนะสูตรแห่งการเรียนรู้ต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บและ วิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพที่สุด ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ พระไตรปิฎกเล่มที่24ข้อที่60อาพาธสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนคร สาวัตถี ก็สมัยนั้นแลท่านพระคริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้ว กราบทูล พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระคริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอประทานพระวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยมท่านพระคริมานนท์ยังที่อยู่เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญา10ประการ แก่คิริมานันทภิกษุไซ ข้อที่อาพาธของ คิริมานันทภิกษุจะพึงสงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญา10ประการนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้นะ หมายความว่า ถ้าพระอานนท์ เรียน สัญญา10ประการ สัญญาคือความหมายรู้ในองค์ความรู้10ข้อนี้ นะแล้วเอาไป นะกล่าวให้พระคริมานนท์ฟัง พระคริมานนท์จะเข้าใจ นะเป็นฐานะที่จะมีได้ก็จะเข้าใจได้ จะปฏิบัติได้และก็ เกิดผล โรคหายฉับพลันทันทีอย่างมหัศจรรย์เลยนะ เป็นไปได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนั้น แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะในพระไตรปิฎกก็ยืนยันว่า พอพระอานนท์เอาไปบอกก็โอ้พระคริมานนท์ปฏิบัติได้โรคหายฉับพลันทันทีเลยนะ สัญญา10ประการเป็นไฉนคือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทินวสัญญา ปหานสัญญา วิราคะสัญญา นิโรธสัญญา สัพพโลเกอนาภิรตสัญญา สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา นะอานาปานสตินะมีอยู่10ข้อ นะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรายละเอียด ประเด็นอาทินวสัญญากันนะ อาทินวะเนี่ยแปลว่าโทษ สัญญาคือความหมายรู้ หมายรู้ให้ได้ว่า สิ่งใดเป็นโทษแล้วเขากำจัด โทษกำจัดทุกข์นั้นซะ กำจัดสิ่งที่เป็นโทษเป็นทุกข์นั้นออกไปจากชีวิตซะ ก็จะพ้นโทษพ้นทุกข์ได้ ดับทุกข์ดับที่เหตุนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น อ้าวเราจะไปที่อาทินวสัญญาเลยนะ อาจจะต้องลายตาหน่อยถ้าทางสื่อท่านไม่สวิตไป ที่อื่นนะ ถ้าทางสื่อสวิตมาที่หน้าอาจารย์หรือที่ไหนก็จะไม่ลายตานะ เพราะบางทีเลื่อนจอ PowerPoint มันจะปรึ๊ดนะกว่าจะไปถึงที่ อ้าวถึงแล้วสวิตกลับมาได้นะ เอามาดูอาทินวสัญญา ดูกระอานนท์ ก็อาทินวสัญญาเป็นไฉน ดูกระอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อม พิจารณาเห็นดังนี้ว่า กายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้น อาพาธหรือว่าความเจ็บป่วยต่างๆ จึงเกิดขึ้นในกายนี้คือ โรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกาย โรคกายนี่คือโรคทุกโรคในชีวิตเรานั่นแหละนะจริงๆที่เหลือทั้งหมดคือการยกตัวอย่างว่า มีโรคอะไรบ้าง โรคศีรษะโรคที่ใบหู โรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืด โรคไข้หวัดโรคไข้พิษ โรคไข้เสื่องซึม โรคในท้อง โรคลมสลบโรคบิดโรคจุกเสียดโรคลงราก โรคเรื้อนโรคฝีโรคกลากโรคมองคลอ โรคลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อยโรคหิดด้าน โรคคุดทราชหูด โรคละอองบวม โรคอาเจียนโลหิตโรคดีเดือดโรคเบาหวาน โรคเริมโรคผุพองโรคริดสีดวง สรุปแล้วก็เป็นโรคทุกโรคนะ ที่อยู่ในชีวิตของแต่ละชีวิต ทีนี้โรคทุกโรคนี่แหละที่อยู่ในกายนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันมีต้นเหตุดังนี้นะต้นเหตุทั้งหมดเลยเนี่ย นะเป็นดังนี้ นะจะเป็นโรคอะไรอะไรก็ตามเนี่ยให้มาดูที่ต้นเหตุ แล้วก็แก้ที่ต้นเหตุเลยนะก็จะสามารถที่จะ หายหรือว่าทุเลาจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นได้ นะ อาพาธมีปิตตะคือไฟเป็นสมุฏฐานนะ เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกรายละเอียดนะในแต่ละ ประเด็นแต่ละประเด็นอาพาธมีเสมหะ น้ำนะฤทธิ์เย็นเป็นสมุฏฐาน อาพาธมี ลมนะฤทธิ์เย็นเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีไข้สันนิบาต ร้อนเย็นดินน้ำลมไฟแปรปรวนพิการ อาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธอันเกิดแต่ การบริหารไม่สม่ำเสมอ อาพาธอันเกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรม ความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความ เป็นโทษในกายนี้ด้วยประการดังนี้ดูกระอานนท์นี้เรียกว่าอาทินวสัญญานะ ก็เรียนรู้ให้ชัดว่านี่คือต้นเหตุของโรคทั้งหมดแล้วก็กำจัดนะ กำจัดต้นเหตุนี้ซะ นะมันก็จะหายจากโรคได้ จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้พบว่าวิบากกรรม นะวิบากกรรมนี่เป็นวิบากกรรม ท่านตรัสรู้พบว่า วิบากกรรม ในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งร่วมกัน นะสิ่งที่ออกฤทธิ์ทั้งหมดในชีวิตของคน คือวิบากกรรมในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งร่วมกัน นะ มาสังเคราะห์วิบากกรรมเนี่ยพลังวิบากกรรม เป็นพลังสร้างผลทุกอย่างให้กับชีวิตจะไปจับเอาร้อนเย็นที่ไม่สมดุล ด้วยเหตุต่างๆนี่แหละเป็นสารหรือพลังงานที่ร้อนเย็นไม่สมดุลเนี่ย นะไปก่อโรคต่างๆในชีวิตของเรานะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ และถ้าเราไม่ทำวิบากร้ายสร้างแต่วิบากดีทำสมดุลร้อนเย็น พลังวิบากดีก็จะไปจับกับสมดุลร้อนเย็น นะไปสร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคทุกโรค นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ เอาละเราลองมาดูว่า อาจารย์จะค่อยๆอธิบายตรงนี้ก่อน นะก่อนจะ ได้อธิบายร้อนเย็นไม่สมดุลเป็นอย่างไรก่อนจะไปอธิบายเจาะลึก ว่าต้นเหตุแต่ละต้นเหตุนั้น น่ามีรายละเอียดอย่างไรอาจารย์จะอธิบายภาพรวมให้พี่น้องได้เห็นว่า วิบากกรรมเนี่ยเขาไปจับกับร้อนเย็นไม่สมดุลแล้วไปก่อโรคทุกโรคได้อย่างไรนะอาจารย์จะเริ่มอธิบายตรงนี้ นะพี่น้องก็จะได้เข้าใจ แล้วก็วิบากดีไปจับกับสมดุลร้อนเย็นแล้ว นะรักษาโรคทุกโรคได้อย่างไรนะเอามาเริ่มต้นเรียนตรงนี้กันนะ มาเริ่มเรียนตรงนี้กัน นะ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสถึง ร้อนเย็นไม่สมดุลเนี่ยมันทำให้เป็นโรคได้ทุกโรค นะ สมดุลร้อนเย็นเนี่ยทำให้หายโรคได้ทุกโรค นี่เป็นข้อยืนยันของพระพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 ข้อที่293สังคีติสูตร นะ ในขณะที่ อาพาธสูตรท่านก็ยืนยันเช่นนั้นนะ ยืนยันเช่นนั้น เรามาดูกลไก มาเริ่มต้นดูกลไกว่า ถ้ามี สารหรือพลังงานที่ร้อนเย็นไม่สมดุลในชีวิตของเรานั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกลไกทางวิทยาศาสตร์ อาจารย์จะอธิบายกลไกทางวิทยาศาสตร์และทางพุทธศาสตร์นี่ไปพร้อมๆกันนะ อธิบายร้อยเรียงให้ได้เข้าใจ ว่าเป็นอย่างไรนะ ทางวิทยาศาสตร์ทางพุทธศาสตร์เนี่ย นะ จะมีกลไกทำให้เกิดโรคต่างๆหรือหายโรคได้อย่างไร ในพระไตรปิฎกที่11สังคีติสูตรข้อที่293นะพระพุทธเจ้าท่านได้ ตรัสนะถึง องค์ เป็นที่ตั้งแห่งความเพียร5อย่าง นะหนึ่งใน5ข้อนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นผู้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย ประกอบด้วยเตโชธาตุความร้อนในร่างกายอันมีวิบากพลังสร้างผลเสมอกันไม่เย็นนักไม่ร้อนนักเป็นอย่างกลางๆควรแก่ความเพียร นั่นก็หมายความว่าถ้าใคร เรียนรู้ นะการทำเตโชธาตุคือความร้อนในร่างกายของเราเนี่ย ไม่ให้มันเย็นนักไม่ให้มันร้อนนัก นะด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งมันมีวิธีสองด้าน ด้านวัตถุกับด้านจิตนะรูปธรรมกับนามธรรม นะซึ่งรูปธรรมมีฤทธิ์ 30% บวกลบนามธรรมมีฤทธิ์ 70% บวกเกินร้อย นะถ้าได้ ด้านรูปธรรมหรือนามธรรม สังเคราะห์ร่วมกันแล้วทำให้เตโชธาตุความร้อนในร่างกายของเรานั้นไม่เย็นนักไม่ร้อนนัก ก็จะเป็นพลังสร้างผล พลังวิบากคือพลังสร้างผลให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย นะแต่ถ้าร้อนเย็นไม่สมดุลมันก็มีโรคมากมีทุกข์มาก นะแต่ถ้าสมดุลร้อนเย็นก็จะมีโรคน้อยมีทุกข์น้อย นะเรามาดูกลไกทางวิทยาศาสตร์กันบ้างนะว่า โดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย เวลาร้อนเย็นไม่สมดุลนั้น เขาก่อโรคได้อย่างไรนะ เรามาดูหลักวิทยาศาสตร์ ชีวิตคนเรานั้นก็จะมี ระบบประสาทอัตโนมัติไขสันหลัง หน้าตาแบบนี้อยู่ที่แนวกระดูกสันหลังของเรา ระบบประสาทอัตโนมัติไขสันหลังจะแผ่กระแสประสาทไปควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของเราด้วยปฏิกิริยาที่เรียกว่ารีเฟล็ก นะ คือการเกร็งตัวนะบีบเอา พิษ อันตรายหรือทุกข์ออกจากชีวิตนะ ถ้าด้านรูปธรรม นะ ปฏิกิริยารีเฟล็กจะเกิดขึ้นเมื่อมีอันตรายมากระตุ้น อันตรายที่เด่นๆก็มีความร้อนสารเคมีหรือว่า นะเชิงกลนะ เชิงกลคือสิ่งที่มากระแทกความร้อนกับสารหรือพลังงานที่ร้อนเกินหรือว่าสารเคมีก็ได้ นี่คือ นะตัวที่เป็นรูปธรรมที่เด่นๆก็จะทำให้เกิดรีเฟล็กคือกล้ามเนื้อหดเกร็งตัวที่จะบีบเอาอันตรายพิษหรือทุกข์นั้นออกไปจากชีวิตนะ อันนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยารีเฟล็กขึ้นมาได้ <coughs> นะ อีกอันนึงนะปฏิกิริยารีเฟล็กจะเกิดขึ้นก็คือภาวะเย็นเกิน ภาวะเย็นเกินเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าเมื่อมีสารหรือพลังงานที่เย็นเกินก็จะทำให้เกิดรีเฟล็กเหมือนกัน การหดตัวของกล้ามเนื้อ นะเพื่อจะเกร็งตัวบีบเอา สิ่งที่เย็นเกินออกไปจากชีวิตของเรา นะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าชีวิตนี่ถ้ามี ร้อนเย็นที่ไม่สมดุล กล้ามเนื้อก็จะไปเกร็งตัวบีบออก ถ้าพิษร้อนเย็นไม่สมดุลมากเป็นไงกล้ามเนื้อก็จะเกร็งค้างพอเกร็งค้างนะของดีก็เข้าไปเลี้ยงเซลล์ไม่ได้ ของเสียก็ออกไม่ได้เซลล์ก็เสื่อมก็เป็นโรคได้ทุกโรค นี่ก็เป็นจุดที่จะทำให้เป็นโรคได้ทุกโรค นะโครงสร้างโครงรูปผิดปกติก็เสียหน้าที่ไปหมดนะ นี่คือด้านรูปธรรมนะด้านรูปธรรมก็จะเป็นอย่างนั้น ยิ่งถ้าเกิดความรู้สึกปวดขึ้นมานะโอ้โหเขาจะยิ่งเกร็งตัวบีบใหญ่เลยนะ แต่มีอาการปวดอาการทุกข์อีกนะถ้าเมื่อใดชีวิตมีอาการปวดอาการทุกข์นี่กล้ามเนื้อก็จะยิ่งหดเกร็ง นะบีบเอาความทุกข์ออกไปจากชีวิตอีกเหมือนกัน นะ อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะเขามี รายละเอียดของเขานะ ก็จะหดเกร็งเอาทุกข์ออกไปจากชีวิต เวลามีความเจ็บปวดขึ้นมาก็ยิ่ง นะชีวิตก็ยิ่งเกร็งตัวบีบเอาความเจ็บปวดนั้นออกไปจากชีวิตของเรา นะอย่างนี้เป็นต้นสรุปแล้วถ้ามีอาการไม่สบายในร่างกายเราชีวิตจะเกร็งตัวมีร้อนเย็นที่ไม่สมดุลก็มีอาการไม่สบายกล้ามเนื้อจะเกร็งตัวบีบออก แม้แต่ใจก็เหมือนกันนะ นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า แม้แต่ใจก็เป็นเช่นเดียวกันนะ ถ้าใจไม่สบายขึ้นมาปุ๊บเป็นไง ก็จะเกิดปฏิกิริยารีเฟล็กเกร็งตัวบีบออกเหมือนกัน นะนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบเช่นนั้น นะ ถ้าเรามีใจที่ไม่สบายขึ้นมาปุ๊บ นะ ระบบประสาทอัตโนมัติไขสันหลังของเราจะสั่งกระแสประสาทของเราให้เกิดรีเฟล็กเกร็งตัวบีบออกเช่นเดียวกันนะ ระบบประสาทซิมพาเทติกของเรา นะก็จะต่อสู้กับความทุกข์ใจความตึงเครียด นะลองสวิตช์มาดูนะ การทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกเพื่อต่อสู้ภาวะตึงเครียดเขาจะเพิ่มความดันเลือด ทำให้หลอดเลือดหดตัว หัวใจเต้นเร็วและแรง นะเพิ่มอัตราการเผาผลาญอาหารของเซลล์ทั่วร่างกายเพื่อผลิตอาหารมาเกร็งตัวบีบทุกข์ใจออกแล้วพยายามดันออกความดันโลหิตขึ้นเลยนะ อันนี้เป็นต้นนะ อย่างเงี้ย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบนะ ได้พบสิ่งเหล่านี้แหละ นะ ตรงกันข้ามนะตรงกันข้ามเลยกับ ถ้าเราใจสบายตรงกันข้ามกับใจสบายนะ ถ้าใจสบายสารเอนโดรฟินน่าจะหลั่งออกมาจากต่อมพิทูอิทารีนะ เนี่ย โอ้แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าใจเราสบายเราเป็นสุขนี่กลับหัวเลยนะ โอ้ กลับหัวเลยผลเป็นยังไงเดี๋ยวลองอ่านให้ฟัง หลักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญคือสารเอนโดรฟินเป็นสารเคมีจำพวกเดียวกับฟินซึ่งเกิดขึ้นภายในร่างกายโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสและต่อมใต้สมอง pituitary gland เนื่องมาจากเป็นสารเคมีชนิดเดียวกันกับฟินจึงมีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดและ ทำให้รู้สึกสุขสบายหรืออีกนัยหนึ่งสารเอนโดรฟินก็คือยาแก้ปวดแบบธรรมชาติเอนโดรฟินมาจากคำว่า endogenous morphine ซึ่งหมายถึงสารมอร์ฟีนที่ถูกผลิตขึ้นมาภายในร่างกายโดยธรรมชาติซึ่งไม่ก่อผลเสียต่อร่างกาย เมื่ออยู่ในภาวะที่สุขสบายนะมีการกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินขึ้นเมื่อสารเอนโดรฟินที่หลั่งออกมานี้นะไปจับกับตัวรับ ชนิดฝิ่นในสมอง จะมีผลโดยรวมทำให้ การหลั่งสารของโดปามีนมากขึ้นซึ่งก่อให้เกิดผลดีต่อร่างกายต่างๆเช่นบรรเทาความเจ็บปวดเกี่ยวข้องกับสมดุลความหิวการนอนหลับระบบไหลเวียนโลหิตระบบหายใจระบบควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย นอกจากนี้ยังมีผลต่อการควบคุม การสร้างฮอร์โมนเพศและที่สำคัญของสารเอนโดรฟินสามารถส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเห็นไหม โอ้โห ถ้าใครเข้าใจอันนี้ก็คือวิบากดี นะถ้าใจเรามีความสุขเนี่ย โอ้โหไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์กล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกพลังกลับมาเป็นของเรานี่แหละสร้างสารเอนโดรฟินออกมาทำให้เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงทำงานได้ตามปกติหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์อันนี้ก็คือ ผลวิบากของใจที่ไร้ทุกข์ใจที่ น่าเป็นสุขนั่นเองนะใจที่เป็นสุขเนี่ยมันก็จะมีผลที่ดีมันเป็นใจที่ไม่เบียดเบียน มันเป็นใจที่ไม่เบียดเบียนพอใจที่ไม่เบียดเบียน ก็เป็นพลังวิบากดีที่สร้างผลเหล่านี้ นะมีผลทำให้เนื้อเยื่อต่างๆผ่อนคลายมากขึ้นเห็นไหมมันไม่มีทุกข์ใจต้องไปบีบออกมันจะผ่อนคลายเลยนะ ทำให้มีผลทำให้เนื้อเยื่อต่างๆผ่อนคลายมากขึ้นทำให้อาการปวดบรรเทาลงและมีผลทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้นทำให้เม็ดเลือดขาวเดินทางเข้าไปฆ่าเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้นโอกาสเจ็บป่วยก็ลดลงคือทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเอง มันมหัศจรรย์เนาะ <laughs> นี่แหละนักวิทยาศาสตร์เริ่มพบตามที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วแต่ว่า เขาไม่รู้ว่านี่คือพลัง เขาไม่รู้ว่าอันนี้พลัง เป็นพลังวิบากหรือพลังสร้างผล ที่ มันเกิดจากจิตวิญญาณแต่เขารู้ว่ามันเกิดจากจิตวิญญาณแต่เขาเรียกคนละอย่างใช่ไหมพระพุทธเจ้าเรียกว่าวิบาก คือพลังสร้างผล ใช่ไหมแต่นักวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่า นี่พอใจเป็นสุขนะ มันจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาจากต่อมพิทูอิทารีทำให้เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนักวิทยาศาสตร์ก็พูดไปอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โห นะชีวิตหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาเซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงเลยเขาก็พบอย่างเงี้ย นะแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างเดียวว่าเนี่ย ใจที่ไม่เบียดเบียนใจที่เป็นสุขนี่นะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสใจที่เป็นสุขนี่ใจที่ไม่หวั่นไหวไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวใจเป็นสุขนี่มันจะทำให้ นะร่างกายแข็งแรง นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจะทำให้ร่างกายแข็งแรงจะทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิต <coughs> ไม่เป็นทุกข์ท่านบอกมันไม่มีทุกข์มันมีแต่สุขมีแต่ประโยชน์สุขเท่านั้นท่านก็ตรัสว่าอย่างนี้ นะท่านรู้แล้วพระเจ้านี่รู้หมดแล้วมันทั้งทำให้ร่างกายแข็งแรงโรคลดลงทำให้เกิดเหตุการณ์ดีๆนะเรื่องร้ายๆลดลงเบาไป จริงๆพฤติกรรมใหม่ถ้าใจเป็นสุขโดยเฉพาะสุขยั่งยืนสุขจากการกำจัดกิเลสเนี่ย โอ้มันจะไม่มีโรคไม่มีเรื่องร้ายเลย มันมีแต่เรื่องดีเท่านั้น แล้วก็ดันโรคเรื่องร้ายเก่าให้เบาไปได้ด้วยเนาะ ก็ได้เรียนรู้นะสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ยิ่งใหญ่ นะ ใจที่เป็นสุขเนี่ยเป็นใจที่ไม่เบียดเบียน ก็มีประโยชน์มหาศาลเลย ทีนี้ก็ส่วนใจที่เป็นทุกข์เป็นไงโอ้โห นะกล้ามเนื้อต้องไปเกร็งผลิตพลังงานมากมายมาเกร็งตัวบีบทุกข์ออกพยายามดันออก นะเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกเซลล์เสื่อมหมดดันไปร่างกายพังหมด นะเป็นโรคในทุกโรค นะมันก็กลับกันเอาละเมื่อเราได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างนี้แล้วเรามาดูนะเรามาดูต่อไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมันจะเป็นโรคแต่ละโรคได้อย่างไร นะเรามาเริ่มต้นจากโรคมะเร็ง